สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับฝนนะคะ ฝนจะพาทุกคนมาใส่ เขาเรียกว่าอะไร ฝนเรียกว่ากรงกุหลาบแล้วกันเนาะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะทำใส่นะคะ อันนี้คือทำเองนะคะ คือ ทำเองนะคะ เพราะว่ามีกุหลาบอยู่ต้นหนึ่งที่มันอยู่ในร่มแล้วมันไม่ออกดอก ตอนนี้มันไม่ออกดอก มันแตกกิ่งกระโดงมาใหม่แล้วยอดมันก็บอดไปเลยค่ะ อาจจะอยู่ในร่มหรือว่าอาจจะเป็นที่สาเหตุอื่น แต่เพราะก่อนหน้านั้น เขาก็ออกดอกตามปกติ แต่พอมารอบหลังๆนี่เขาไม่ค่อยออกดอกนะคะ ฝนก็จะเลยใส่ที่เลื้อยให้เขาแล้วเอาออกไปตั้ง ข้างนอกให้เขาเจอแดดหน่อยนะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูต้นกุหลาบต้นนั้น ต้นกุหลาบต้นนั้นก็คือชัวเอม นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมมันเป็นร่มตะขบเนาะ ตอนแรกฝนว่าจะให้เขาไต่พิงกำแพงไป นะคะ ก็เลยทีนี้ก็เลย ลองใส่ที่เลื้อยให้เขาแล้วเอาออกไปตั้งที่แดดก่อนดีกว่านะคะ นี่เห็นไหมคะ มันไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ค่ะ ฟอร์มเขาก็จะใหญ่แล้วแหละ แล้วฝนก็จะมาหาวิธีใส่ก่อนว่า <laughs> เราจะใส่เขายังไง เพราะเรายังไม่อยากตัดแต่งกิ่งเขาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือใส่กันเลย นะคะ กล้องมืดไปหน่อยเนาะ นี่ แต่กิ่งข้างบนอันเนี้ยฝนจะตัดนะคะ เพราะว่ากิ่งเขามีรอยดำอะค่ะ รอยดำ ก็จะตัดออก เขาได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาจัดทรงกิ่งมัน แล้วก็แต่งกิ่งตัวที่มันบอดมันอะไรอย่างนี้เนาะ ทำไงนะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนค่ะ ก็เสร็จละประมาณนี้เนาะ ตามสไตล์ของฝนนะคะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาปรับแต่งกันอีกที เพราะฝนก็ไม่ใช่มือ professional นะคะ อันนี้คือจะออกไปตั้งไว้กลางแดดตรงนู้นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรายกออกไปตั้งกันเลย ไม่ค่อยเห็นเพราะมันสะท้อนแสง เห็นไหมก็จะเบี้ยวๆหน่อย <laughs> เนี่ยค่ะ ได้เท่านี้อะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย